วันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 เชิญชมการจุดบั้งไฟ ณ โนนนกเขา ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟ แอดเทวดา ส.ราชวงศ์ ต้าพันเปอร์เซ็นต์ อ.เฉลิมพล ทำยุ่น หนุ่ม กทม. นครเสาเล้า ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย อ.เฉลิมพล ส.บุญโฮมเบิกฟ้า จันดีเบิกฟ้า กันตินันทะลุฟ้า ห้วยขยูงยุคใหม่ จอมยุทธ เจ๊ใหม่สั่งลุย เพชรบ้านทุ่ง ท้าวอลืม ไพศาลเบิกฟ้า ซาอัมพร แอดเจริญ นครศรีเมืองใหม่ บวกโคขุนอุบล พีเคกาเล็กซี่ ส.บุญผ่อง เหินฟ้า ปานชลีฟาร์ม เทพไก่น้อย ส.สุรีฟาร์ม ส.บุญเฮง เหนือฟ้า ตังน้อย น้องข้าวใหม่ นครหลวง นครน้ำเที่ยง บวก ผอ.ภูธร สาไก ลุงหวีสั่งลุย นายกหึม ศรีเจริญชัยเบิกฟ้า เจ๊ป้อมสั่งลุย อานุภาพเบิกฟ้า สี่ตระกูลเบิกฟ้า ลูกชายภูน้อย นายกเอสั่งลุย ดวกเป็นดวก ประเสริฐกรุ๊ป โกวิทเบิกฟ้า บวกโอมนับดาว เทพวานอน อ.วัชระ เสี่ยเจียงสั่งลุย กุหลาบขาว หนุ่มธาตุน้อย เฒ่าส่ำน้อย ตุลาการโดยเรดาร์แทน ลอดลำชี เรดาร์ตูตุ